แม่นว่าเน้อนางขันเอาหลานอแต่พ่อปันนั่นนี่ขันบางหนึ่งหันฟังเหลืองฟังเขาบัดสีเศร้านี่ให้แม่ยิ่งขืนกับจังห่าวจังซืนเดินใส่เสียงแค้นยกสองแขนขืนสีแก่แดนี่ขัดหมอลำแม่เตรียมเหนือเตรียมโตออกมาหย่อนมาอยู่รวมเลี่ยงเคียงไรก่อนใหม่ๆท่านเหตุท่านการก่อนโบราณบ่ต้องเอามาว่านี่ก็เขาเดินป่าส้มนกส้มหนูบ่จะขืนไปผู้เขาดงเขาเราก่อนเก่าๆข้างดึกดำบรรตัวของฉันนี่มาว่าน้ำดอกพอเถ่าสีหยอกล่ำแล้วหลายปีก็พอเถ่าคูนหีเถ่ากึมเถ่าการสู่เมื่อนี่แล้วก็ไปข้าทานบ้านไกลบอขันก่อนสำคัญเต็มพุ่งอายะสิเข่าธรรมะลวงออกธรรมโมคนบดโตมีแต่ความรู้ว่าแต่ไผมาสู่หลดบ่ได้พ่อคืนมิแต่ลมทางยืนขาสั้นแก่แดมักยังแน่แล้วครับคุณลูกอยู่ในพุ่งในตับในใส่มีตั้งแต่มูลใหญ่มูลหน่อยมูลกลางข้าวคุณล่ามก็อยู่น้ำหนีบัดพยามไปขี่ลังออกเป็นสายบ่จังข่าวกาไล่กาดำกาดอนนั่งแตงอ่อนหรือสาวัตถีนั่งแตงอ่อนหรือสาวัตถีคันแม่นเผาคุ้มพี่กุมผู้คุ้มพลอยเผาคุ้มพี่คุ้มพันคุ้มพลอยมีแต่เจียงอ้อยซอยแล้วแต่คนเป็นขันอยากไข่มองเห็นกอกากอไก่บาแล้วไล่ทอก่อนนอลุงว่าแล้วไล่สาก่อนนอลุงให้เพื่อนให้พุงจำเบาไว้แน่เอาละนอย่าแม่ย่าป่าหน้าอาหมู่ท่านศรัทธาจางผมมาแอวออกจากแก้วบ้านซองที่หาออกจากแก้วบ้านซองที่หามาพ่อหนาเจอตาบิดาพ่อแม่ให้ฟังไว้แน่ก่อนได้กระไดหมอลำนี่มีมาหลายอย่างลำอีหลีกะได้ลำเด่นกะเป็นไม่สิเอ็นหลังลำผู้เดียวยังได้สีไปไขหัวขอล่อก่อนฟังไหมคันสีหน้านวลมวนได้ไว้นวลเท่านี้ โอละนอ แก้มมือแก้มใหม่ๆแก้มเจ้าใหม่ๆก่อนสีมาลำใส่ก็คิดอยู่พอแห้งต้องพ่อหมอลำแข็งเขาลือเขาซา ได้ยินคนเขาว่าเล่าเก่งหลายทางบ่ว่างูกินหางหรือสร้างสีใหม่เขาว่าเล่าลำใดหอดพางมหอย ไผลำใส่กะว้อยตูนห่านเขาว่ากะสมลือสมซาอยู่ดอกน้ออาวเบิ่งบอนได้กะขาวตอดังติง ติงพอยายสาจนวิ่งอยากได้ให้ลูกไส้ พอยายสีจนตายเลี้ยวเห็นขาอ่อนคันแน่นอนในบอนน้ำหนองจักคืนเมื่อยปันใดกะสิอดสาบืนเอาจักเก่าสิเถื่อให้ตายซ้ำ โอ้ยละนอ นางเอ๋ย ขึ้นมาจากนรกโลกีโลกัน สิล่วงไปสวรรค์ก่อนเด้อพี่น้อง เลาะเบิ่งเบิดสิหม่องสันใดสิงาม แม่นบ่โจทย์บ่ถามผมกะสิบอก เอาให้หล่อนกอกซอกปานสากตากฝน คือจั่งเห็นแต่คนเว้ากันบ่แล้ว ทานปลาแดกทานแจ่วปูปลาอาหาร แล้วก็อธิษฐานมุบหมู่มุบมับ ผู้ข้าตายไปปั๊บให้ได้ขึ้นสวรรค์ เพิ่นว่าเด้ ส่วนมาโตของสันเดชาฟ้าขาด มีกระถานาปาดไปอยู่คือกัน ได้ยินว่าสวรรค์มันสุขมันม่วน ใจผู้ข้ากะหวนอยากเบิ่งอยากชม สิชวนแม่คิงกลมไปดูก่อนหน้า คันมันบ่เป็นท่าจั่งสิกลับลงมา มาเอาขาแทกขากันอยู่ทางล่าง คันสิย่างแต่นี่ฮอดตายกะบ่ฮอดดอกนาย มันไกลเอาโพดสูงตั้ง 20,000 โยชน์ตั้งแต่พื้นดิน คันสิขี่เรือบินขึ้นไปปาดปาด พอกะบาดกะบ่มีจักลำ ส่วนกะบาดนั่นกะมีแต่หำอยู่ใต้พกผ้า คันสิขี่รถม้าหรือล้อหรือเกวียนกะปะจอดอยู่เฮือนบ่ได้เอามาด้วย ว่าละเปลืองปิ้นอวยมาหาหมอลำ เฮ็ดจั่งใดแม่หำมาคือไปยากแท้ เกิดชาตินี้แม่นเจ้าทานหยังแหน่ เป็นศีลเป็นอันเป็นหม้อแหกแต่ขัน สาดโทโอคุ พอสิได้บรรลุไปฮอดไปถึง คิดเบิ่งเบิ่งทานหยังแหน่ลา ไปสันฟ้านี่ไปด้วยผลบุญ หรือหากว่าแม่คุณขี้เหนียวปานสูตร ขึ้นไปแน่กะตะลูดลงมาหาดิน บ่เห็นฮอดพระอินทร์พระพรหมพระพลอย ก็มากอดแอวข่อยเอาไว้ดีๆ เพราะว่าบุญข่อยมีเหลือใช้เหลือจ่าย บัดสิไปกะพัดง่ายบ่ยากบ่ซ้า สาธุสาผลบุญต่างๆ บุญอีหยังกะซ่างที่ผู้ข้าเคยทำ ให้มาขอบมางำมากุ้มมาเหลื่อม ขอให้บาปนั้นเสื่อมออกจากกายา ขอให้บุญจงมารับเอาผู้ข้าขึ้นไปเทิงสันฟ้ากับแมงนางำผู้เล่าบาปเล่ากรรมก่อ